One World One Minute นาทีนี้ทีมพนักงานดับเพลิงของอังกฤษนะคะได้เข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่บนเครื่องเล่น Star Flyer ที่เกิดการขัดข้องอยู่บนความสูง 20 เมตรจากพื้นดินค่ะในจำนวนนั้นเป็นผู้ใหญ่ 13 คนและเด็ก 6 คนและขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาสาเหตุของเหตุขัดข้องดังกล่าว แฟนๆโปเกมอนโกนับพันแห่ไปตามล่าโปเกมอนภายในโคลอสเซียมกลางกรุงโรมในอิตาลีถือเป็นการพบกันครั้งแรกของผู้เล่นโปเกมอนในอิตาลีซึ่งสร้างความประหลาดใจอย่างมากให้กับชาวอิตาลีเพราะถือเป็นการชุมนุมกลุ่มใหญ่มากท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดค่ะ
Regular onions in Japan.
ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วญี่ปุ่นเตรียมวาง จำหน่ายหอมใหญ่ที่น่ารักที่
Going for 450 yen for two, which is about 4.30 US dollars.
มีชื่อ ว่า Smile Ball ที่เราจะต้องไม่ต้องเสียน้ำตาเวลาหั่นอีกต่อไปค่ะ
It's expensive,
โดยเป็นผลงานของ House Food ที่เคยได้รับรางวัล
but at least you'll be smiling instead of crying while you're preparing dinner.
Ig Nobel ซึ่งนอกจากกลิ่นจะ ไม่แรงแล้วเมื่อกินดิบๆ
Being released into the air when the bulbs were cut off the vines.
ยังจะมีรสหวานคล้ายกับ แอปเปิลหรือว่าสาลีอีกด้วยแต่ ราคาจะสูงกว่าหอมธรรมดา
Another effect of this is a sweeter and less pungent flavor to the onions, almost like apples or Asian pears.
2 เท่าคือ 2 ลูก 150 บาทนั่นเอง ค่ะ